สวัสดีค่ะ พวกเรา SIAMESE KITTENZ แมวสยามค่ะ
เราเป็นทำไมถึงเป็นแมวสยามนะเนี่ยถามที่มาก่อน
ก็นะคะแมวสยามนะคะ เป็นแมวที่
เกิดมาแบบว่าเขาเรียกอะไรคะ เกิดมาอยู่ในประเทศไทยพวกเราเลยต้องเป็นแมวสยามค่ะเพราะว่าอยู่ในเมืองของสยามค่ะ
ใช่
ไทยไงเราเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่
แมวที่น่ารักแมวไทย
ใช่
น่ารัก
ก็อยากจะให้ทุกคนรู้จักนะคะ
แนะนำ
แนะนำตัวทีละคนก่อน
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเค้กค่ะ อายุ 15 ปี เป็นสมาชิกวงค่ะ
สวัสดีค่ะ บีเบลอายุ 14 ปีค่ะ เป็นสมาชิกวงค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดานะคะ อายุ 15 ปี เป็นสมาชิกวงค่ะ
สวัสดีค่ะคิดแคทนะคะ กัปตันคิดแคทสีน้ำเงิน SIAMESE KITTENZ ค่ะ เป็นกัปตันวงนะคะ
สวัสดีค่ะไซโย SIAMESE KITTENZ ลูกแมวสีชมพู เป็นสมาชิกวงอายุ 15 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเบลล่า SIAMESE KITTENZ อายุ 11 ปี เป็นสมาชิกวงค่ะ
สวัสดีค่ะ เทอา SIAMESE KITTENZ ค่ะ อายุ 14 ปี เป็นสมาชิกวงค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้วันแรกที่ได้โชว์ คนไหนเป็นลมเอ่ยเนี่ยยกมือสิ
เอ้ย
เป็นยังไงอากาศมันร้อนมากเลย
มาก
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงแล้วเราดูแลกันและกันยังไงบ้าง
ก็ให้ยาดมน้องนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาซับให้ เพราะว่าตอนแรกน้องเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างไปแล้ว
โอ้วิญญาณจะหลุด
ใช่ค่ะ น้องนั่งอย่างนี้
นั่งเหม่อแล้วใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อเริ่มเบลอร์แล้วเลือดกำเดาออกด้วยเหรอ
เลือดกำเดาออกจะเป็น
อ๋อเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าเลือดกำเดาออก
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าแบบข้างนอกแดดแรงแล้วพอเข้ามาในห้างอากาศมันเย็นน่าจะแบบร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันนะคะ
ของเรามีแยกไหมเป็นสายเต้นหรือสายร้องอะไรอย่างเงี้ย
มีมีนะคะ
มีไหม
ก็คล้ายๆกันไปนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบต่างกันค่ะ ความถนัดต่างกันใช่
ความชอบต่างกันแล้วจริงๆคือเราเดบิวต์มายังไงบ้างคัดสรรมายังไงถึงมาเป็นสยาม
ก็พวกเรานะคะมีการเลือกนะคะ ว่าจะให้ร้องหรือว่าให้เต้นค่ะ แล้วก็ตามความถนัดของทุกคนเลยค่ะ ทีนี้พวกเราก็เข้ารับการออดิชั่นนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นแมวสยามค่ะ ทั้ง 7 คนค่ะ
นี่แหละที่ถึงถามไงว่าคนไหนถนัดร้องหรือคนไหนถนัดเต้น
อ๋อ
ว่าไงลูก
ก็ส่วนมากทุกคนจะถนัดเต้นนะคะ ก็ถนัดร้องน่าจะมีอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งหนึ่งค่ะ
แล้วไงเราต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมพอเต้นเก่งแล้ว
ก็มีเรียนเต้นนะคะ แล้วก็ร้องเพลงบ้างประปรายค่ะ
ครับแล้วไงแล้ววันนี้เรามีเพลงมาโชว์ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่า Love ติดจูดลำเรซินบอยซินเดเรและก็เตือนฉันทีค่ะ
ยังไงเดี๋ยวลักษณะเพลงมันจะเป็นไงเป็นน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ เป็นแนวแบบว่าJ-pop แต่ว่าจะเป็น J-pop ที่มีความผสมผสานความเป็นไทยอยู่ค่ะ ใช่
มีผสมผสานลงไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่าง MV เพลงแรกของพวกเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบใส่โจงกระเบน มีความเป็นไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่
แล้วไงเรามีท่าประจำของวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นท่าแมวนะคะเงี้ยเงี้ย
เป็นกรงเล็บแมว
ครับ ก็ถ้าเกิดจากงานนี้แล้วเดี๋ยวมีงานไหนไหมที่ว่าต้องไปโชว์อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่ทราบแบบแน่ชัดค่ะ แต่ว่าแอบ spoil ไว้ว่า จริง ๆ ก็มีแหละค่ะ ใช่
ก็คือเรียกว่าสามารถติดต่อได้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ สามารถติดต่อได้ใช่
แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นมีแบบทำไมเรามีเป็นสีด้วย
อ๋อ
ทำไมเรามีเป็นสีด้วยไหนบอกเล่าที่มาที่ไปสิ
พวกเราเป็นขบวนการ ranger แมวค่ะ
เป็น ranger อ๋อแล้วนี่น้องที่บอกเป็น member เฉยๆมันต่างกันยังไงหรือว่า
อ๋อ
หรือว่ายังไม่กำหนดสีหรือ
อ๋อ
ว่ามีสีอยู่แล้ว
member ไม่เกี่ยวกับสีค่ะ คือแบบว่าสีก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนเลย ส่วนหนูเป็นสีน้ำเงินค่ะ เป็นกัปตันวงใช่ค่ะ
คือจริงๆเรามีสมาชิกมากกว่านี้ใช่ไหม
มี7คนค่ะใช่ค่ะ
มีคนแค่นี้ แล้วไงเดี๋ยวขออนุญาต introduction เพลงเรานิดนึง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ ถอดสักท่อนสักท่อน อ่ะ
ใจมาแล้วใช่เลยใจต้องการของที่ยังที่นานเพราะเธอเริ่มมีสดใส ได้ลองช่วยสักวันเธอวันจะไม่ไปไหน ไม่ชอบเพิ่มเติมอะไรอยากเธอไปกับเธอ
เออแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวนี้มี challenge หรือมีอะไรลง TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะคะ
ตอนนี้เรากำลังคิดที่จะสร้างแฮชแท็กกันขึ้นมาอยู่ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีแล้วเดี๋ยวเราจะฝากกันไว้นะคะ ใช่ มีใครอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะเทย่าอยากฝากอะไรไหมคะ
ช่องทางการติดต่อไหมคะแบบแต่ละคน
ติดต่อเลยลูก
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นของวงของพวกเรานะคะ ก็เป็นเพจ Facebook นะคะ ติดตามได้เป็นเพจ Facebook SIAMESE KITTENZ นะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกเราในเพจนะคะ แบบลงข่าวสารต่างๆค่ะ ส่วนเป็น ส่วนบุคคลนะคะที่เป็นช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ยติดตามนะคะ ของหนูนะคะก็เป็น teya.siameskitten ค่ะ เป็น IG นะคะ
ของหนูนะคะ IG คือ bella.siameskitten ค่ะ
ของหนูนะคะ IG นะคะ sayo.siameskitten ค่ะ
ของหนูนะคะ kitcat.siameskitten ค่ะ
ของหนูนะคะ IG anda.siameskitten ค่ะ ส่วนเพจ Facebook เป็น anda2007 ค่ะ
ของหนูนะคะเป็น IG bbl.siameskitten ค่ะ
ของหนูนะคะเป็น IG cake.siameskitten ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ อ้อนแฟนๆให้มาติดตามเรา แล้วก็ฟังเพลงที่เราออกมาแล้วด้วย
ก็ขอฝาก MV ทั้งสองตัวของพวกเราด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรกันบ้าง
Love ที่สุดกับลำเรซินบอยค่ะ
ขอฝากด้วยนะคะ ฝากพวกเราแมวสยามด้วยนะคะ รักแมวแล้วอย่าลืมรักพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ